สวัสดีนะครับ ในปัจจุบันนะครับการระบาดของโควิดเนี่ยได้มีการระบาดอย่างต่อเนื่องในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกรวมทั้งในประเทศไทยที่ก็ประชาชนหลายคนเริ่มรู้สึกว่า สามพัน กว่าเคสต่อวันเริ่มเป็นตัวเลขที่คุ้นชิน แล้วก็ประชาชนหลายคนเริ่มการ์ดตกนะครับแต่ต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยเชื้อเนี่ยมีการกลายพันธุ์อยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันเป็นธรรมชาติของตัวเชื้อไวรัสนะครับรวมทั้งอย่างไวรัสไข้หวัดใหญ่เองเนี่ยก็มีการกลายพันธุ์อยู่ตลอดเวลานี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าเวลาที่เป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยองค์การอนามัยโลกจำเป็นที่จะต้องมีการประชุม แล้วก็มีการเลือกสรรวัคซีนออกมาอย่างน้อยปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้งในการที่จะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ หรือดีไซน์วัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้ครอบคลุมให้ได้มากที่สุดนะครับและปัจจุบันเนี่ยในประเทศอังกฤษเองปัจจุบันก็ดูเหมือนว่าจะมีการระบาดในสายพันธุ์ของอินเดียที่เราเรียกว่าเดลต้านะครับแล้วก็จะครอบงำมากขึ้นมากกว่าสายพันธุ์อังกฤษในตัวดั้งเดิมนะครับดังนั้นเราอยากจะรู้ครับว่าถ้าสายพันธุ์นี้เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยวัคซีนที่เรามีอยู่ที่มีจำกัดจริงๆนะและวัคซีนทางเลือกยังไม่รู้เลยว่าตกลงจะได้ฉีดหรือไม่ได้ฉีดในใครบ้างนะครับเราสามารถจัดการมันได้อย่างไรติดตามไปกับคลิปนี้ครับ เรามีข้อมูลที่รายงานใน ลง Nature Medicine ในวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมานะครับเป็นการศึกษา ในประเทศอังกฤษซึ่งเป็นการเปรียบเทียบตั้งแต่ช่วงของการได้รับวัคซีนตั้งแต่ช่วงธันวาคมตอนได้รับวัคซีนใหม่ๆจนถึง แปด พฤษภาคมที่ผ่านมาใน คนที่มีการเอาไปตรวจเชื้อที่จมูกใช่ไหมครับประมาณ สามแสน กว่าคนแล้วก็มีการติดตามนะครับเปรียบเทียบระหว่าง แอสตราเซเนกา กับไฟเซอร์ซึ่งทั้งสองตัวนี้เนี่ยประชากรเหล่านี้เนี่ยจะมีการฉีดวัคซีนบางคนก็เข็มหนึ่งบางคนก็สองเข็มนะครับการศึกษานี้นะครับเป็นการเปรียบเทียบ ประสิทธิภาพทั้งในเข็มแรกและในเข็มที่สองนะครับอันนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่สำคัญสำหรับคนไทยมากๆนะครับแต่อันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบ ของตัวเชื้อที่มันมีการกลายพันธุ์เป็นการเปรียบเทียบโดยภาพรวมนะครับการศึกษาแสดงให้เห็นครับว่า ใน real world หรือในสถานการณ์โลกจริงเนาะเรารู้ว่าไฟเซอร์เนี่ยประสิทธิภาพสูงจริงๆแต่ว่าในการศึกษานี้เมื่อมีการเปรียบเทียบจริงๆนะครับพบว่าเมื่อคุณฉีดเข็มแรกไม่ว่าจะเป็นแอสตราหรือไฟเซอร์นะครับพบว่าในเข็มแรกครับถ้าฉีดไปแล้วในบางคนก็ไม่ได้ฉีดเข็มที่สองนะก็ แอสตราเนี่ยมีประสิทธิภาพปกป้องได้ราวๆสัก หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในการปกป้องการติดเชื้อแบบมีอาการเนาะเราไม่ได้พูดถึงคนนอนโรงพยาบาลหรือเปล่าในการศึกษานี้ไม่ได้ครอบคลุมตรงนั้นแต่ไฟเซอร์ใน real world จาก เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เหลือแค่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในทางนักวิจัยก็เรียกว่าดีกว่า เล็กน้อยนะครับส่วนในเข็มที่สองนะครับเข็มที่สองเนี่ยพบว่าตัว แอสตราเซเนกา เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนไฟเซอร์อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับข้อมูลตรงนี้มันแตกต่างจากข้อมูลเดิมเนื่องจากว่าในช่วงของเมษาพฤษภามันมีการระบาดของตัวเชื้อกลายพันธุ์มากขึ้นในประเทศอังกฤษซึ่งลักษณะนี้มันคล้ายๆกับในประเทศไทยเราสามารถเรียนรู้ได้ว่า สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าเอาไฟเซอร์หรือแอสตราเซเนกามาฉีดในประเทศไทยเนี่ยงานการศึกษานี้สรุปใน paragraph สุดท้ายว่าอย่างนี้ครับ ถ้ามองจากงานวิจัยนี้เนี่ยนะครับเขาจะสรุปได้ว่าวัคซีนทั้งสองตัวเนี่ยถ้าฉีดครบสองเข็มแล้วนะครับประมาณ สิบสี่ วันเนี่ยจะเป็นช่วงระยะเวลาที่มั่นใจได้ว่าวัคซีนจะมีประสิทธิภาพสูงสุด ดังนั้นถ้าใครฉีดไปแล้วเข็มแรกแล้วการ์ดตกนะครับหรือแม้กระทั่งฉีดสองเข็มไปแล้วแล้วการ์ดตกทันที แล้วก็ทำตัวเองปล่อยตัวเองไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะครับยังไงก็ตามก็มีโอกาสติดนะครับแต่ในการศึกษานี้แสดงให้เห็นว่าวัคซีนทั้งสองตัวนี้เนี่ยไม่ได้แตกต่างกันในแง่ของประสิทธิภาพ ดังนั้นประชาชนทุกคนนะครับปัจจุบันในวัคซีนแอสตราเซเนกากับไฟเซอร์ก็ไม่ต้องกังวลนะครับให้กังวลไปในเรื่องของผลข้างเคียงมากกว่า ซึ่งผลข้างเคียงในแต่ละอันนั้นแตกต่างกันนะครับเรามาดูผลข้างเคียงในแอสตราเนื่องจากว่าคนไทยจำนวนหนึ่งในปัจจุบันฉีดแอสตราไปแล้วนะครับการศึกษาในแอสตราในงานนี้ลงใน Nature Medicine เช่นเดียวกันนะครับพบว่า แอสตราเซเนกาเนี่ยด้วย nature หรือธรรมชาติของตัววัคซีน มีโอกาสเกิดภาวะที่เรียกว่าเกิดเลือดอุดตันที่เราเรียกว่า ไอ ที พี หรือที่เราเรียกชื่อเต็มว่า Idiopathic Thrombocytopenic Purpura นะครับซึ่งเป็นภาวะซึ่งมีการลดลงของปริมาณเกล็ดเลือดทำให้เกิดอาการจ้ำเลือดต่างๆตามร่างกาย หรือมีเลือดออกตามเหงือก หรือมีการเลือดออกภายใน ซึ่งฟังดูแล้วมันรุนแรงนะครับ แต่ภาวะแบบนี้เจอในคนไข้ปกติที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนอยู่แล้วนะครับ ตามโรงพยาบาลเราเจอได้เรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ในกรณีของตัววัคซีนนะครับ จากการฉีดไปแล้วประมาณมากกว่าหนึ่งล้านเจ็ดแสนคนของตัวแอสตราแล้วมีการติดตามข้อมูลนะครับ จากข้อมูลเราพบว่าโอกาสในการที่จะเกิดภาวะดังกล่าวประมาณ สิบเอ็ด เคส ใน หนึ่ง ล้านโดสของตัวแอสตราเซเนกาที่ฉีดไปนะครับ แต่ สิบเอ็ด เคสนี้เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบการเกิดปฏิกิริยาเหล่านี้กับ วัคซีนอื่นๆ เช่นวัคซีนไข้หวัดใหญ่ วัคซีนหัดหัดเยอรมัน ซึ่งเราฉีดในลูกเรานะในเด็กเล็ก แล้วก็วัคซีนไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยก็จะพบว่า ไอ้ไววัคซีนทั้งสามตัวนี้นะครับมีโอกาสในการเกิด สิบถึงสามสิบ เคส นั้นโดยข้อสรุปของการศึกษานี้ก็พบว่า อันนี้คือเป็นสิ่งที่พวกเราไม่เคยคุยกับคนไข้มาก่อน คือคนไข้เวลาฉีดวัคซีนพวกนี้ครับเราไม่ได้ฉีดไวรัสตับอักเสบบีกันเป็นมหกรรมแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เกิดเนี่ยก็น่าจะไม่ได้เป็นข่าว แล้วก็คนไข้ก็ได้รับการรักษาตามขั้นตอนแต่ไม่ได้ไปขึ้นข่าวช่องสามหน้าหนึ่งหรืออะไรต่างๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยอยากจะบอกทุกคนว่า สิ่งหนึ่งที่เป็นเกิดขึ้นก็คือว่าผลข้างเคียงเหล่านี้เป็นผลข้างเคียงที่เราเรียกว่า treatable นะครับ การรักษาได้ของภาวะแบบนี้นะครับยังอยู่ในกระบวนการรักษาซึ่งแพทย์ประจำบ้านและแพทย์ของโรงพยาบาลโดยเฉพาะในโรงเรียนแพทย์เนี่ยเราเรียนเรื่องเหล่านี้เราจัดการเรื่องเหล่านี้แต่แน่นอนครับว่าเมื่อผลข้างเคียงไม่ได้เป็นศูนย์ดังนั้นทุกคนที่ฉีดจะต้องมีความระมัดระวังแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองท้ายจริงๆภาวะแทรกซ้อนเหล่านี้ไม่ว่าจะเกิดใครทุกคนก็ต้องกังวลแต่ว่าต้องบอกว่าภาวะแบบนี้จะเกิดขึ้นภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แล้วเป็นภาวะที่รักษาได้ดังนั้นต้องแจ้งแพทย์มีปัญหาให้ติดต่อโรงพยาบาล เป็นสำคัญมากๆนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายก็จะบอกว่า แอสตราเซเนกา เนี่ยก็จะมีผลข้างเคียงแบบหนึ่ง ไฟเซอร์ โมเดอร์นาก็มีผลข้างเคียงแบบหนึ่งนะครับสำคัญที่สุดคือการได้แจ้งแพทย์เพราะผลข้างเคียงเหล่านี้ส่วนใหญ่อยู่ในภาวะที่รักษาได้อีกงานหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเป็นการศึกษาที่ทันเวลาพอดีเป็นการศึกษาของประเทศอังกฤษที่กำลังรอการตีพิมพ์เพื่อวัดประสิทธิภาพว่าการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาหรือไฟเซอร์เนี่ยสามารถจะปกป้อง เชื้อกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดียได้หรือไม่นะครับเราต้องเข้าใจการวิจัยตรงนี้ก่อนนะครับว่าเวลาที่ประชากรหมู่มากเนี่ย เริ่มฉีดวัคซีนนะครับสมมุติว่าในบ้านผมมีสิบคนแล้วมีคนเริ่มฉีดวัคซีนห้าคนคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนอีกห้าคนเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วการติดเชื้อ ของโควิดก็จะน้อยลงโดยธรรมชาติเพราะว่าคนที่ฉีดวัคซีนแล้วไม่ค่อยรับเชื้อมาไม่ค่อยแพร่เชื้อดังนั้นการศึกษาหนึ่งแสดงให้เห็นว่าในชุมชนหนึ่งๆนะครับที่มีคนรับวัคซีนมากขึ้นคนที่ไม่ได้รับวัคซีนก็จะได้รับอานิสงส์ไปจากคนที่ฉีดวัคซีนด้วยเหมือนกันนะครับแต่ไม่อยากให้มองว่าคนที่ฉีดวัคซีนคือฮีโร่หรือคืออะไรเพราะว่าใครฉีดวัคซีนคนนั้นก็รับความเสี่ยงและคนนั้นก็ได้รับการปกป้องตัวเขาเองฉะนั้นแต่ละคนจะต้องตัดสินใจบนพื้นฐานของตัวเองครับนะไม่มีใครได้ประโยชน์จากกันและกันโดยตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครฉีดคนนั้นก็ได้คนนั้นไปนะครับดังนั้นในกรณีของการที่เริ่มมีคนฉีดวัคซีนนะครับเราไม่สามารถที่จะวัดประสิทธิภาพของตัววัคซีนต่อการติดเชื้อแบบมีอาการแบบวิธีการดั้งเดิมที่บอกว่าอันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะดังนั้นในงานวิจัยนี้เนี่ยจึงเป็นงานหนึ่งที่พยายามที่จะสะท้อนถึงประสิทธิภาพโดยการเปรียบเทียบระหว่างการติดเชื้อแบบมีอาการนะครับและ เปรียบเทียบระหว่างคนต้องนอนโรงพยาบาลซึ่งอนุมานของคนนอนโรงพยาบาลก็คืออาการหนักนะครับเป็นการเปรียบเทียบระหว่างไฟเซอร์กับตัวแอสตราเซเนกานะครับการศึกษาแสดงให้เห็นเปรียบเทียบระหว่างเชื้อของอังกฤษที่พบในผับบาร์ในประเทศไทยเนาะแบบนั้นคล้ายๆแบบนั้นกลุ่มก้อนแบบนั้นส่วนเดลต้าก็คือเชื้ออินเดียนะครับการศึกษาแสดงให้เห็นครับว่าถ้าเอาสองปัจจัยนี้มาร่วมกันณปัจจุบันเนี่ยไฟเซอร์เนี่ยเข็มหนึ่งเข็มสองเนี่ยเข็มหนึ่งปกป้องได้ประมาณ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เข็มสองได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเชื้อสายพันธุ์อังกฤษนะครับแต่แอสตราเนี่ย ด้อยลงมากว่าเล็กน้อยก็คือเชื้อในเข็มแรกได้ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เข็มที่สองได้ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามาดูในกรณีของตัวเดลต้าครับ เราจะพบว่าในกรณีของตัวเดลต้าเนี่ยไฟเซอร์ในเข็มแรกเข็มแรกได้ประมาณ เก้าสิบสี่ เข็มที่สองได้ เก้าสิบหก แอสตราเซเนกาเนี่ยเข็มแรกได้ เจ็ดสิบเอ็ด เข็มที่สองได้ เก้าสิบสอง หรือเทียบเคียงกับไฟเซอร์นะครับแต่ถ้ามาดูในข้อมูลโดยละเอียดนะครับเรามาดูในข้อมูลในในการนอนโรงพยาบาลเราจะพบว่า ในกรณีของเข็มที่สองของไฟเซอร์ครับตัวเลข ศูนย์จุดสามสี่ หมายความว่า ในทางสถิติก็คือไฟเซอร์ในเข็มที่สองฉีดไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะปกป้องการนอนโรงพยาบาลได้ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ในกรณีของแอสตราเซเนกาสามารถจะปกป้องการนอนโรงพยาบาลได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า ถ้าหากว่าคุณฉีดแอสตราเซเนกาในประเทศไทย แล้วเชื้ออินเดียระบาดเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการปกป้องของแอสตรากลับทำได้ดี ในกรณีนอนโรงพยาบาลได้ดีกว่าไฟเซอร์นะครับ แต่ว่าผมอยากให้มองโดยภาพรวมนะครับ สิ่งนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วไม่ได้บอกว่าใครดีกว่าใคร แต่ต้องการจะบอกว่าถ้าเป็นเชื้อ อังกฤษหรือเชื้อสายพันธุ์อินเดียเนี่ยปัจจุบันถ้าคนไทยได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยปกป้องชีวิตของคนและคุณที่คุณรักได้อยู่ดี อย่าไปกังวลเรื่องเปอร์เซ็นต์มากนัก อย่างที่กล่าวไปในตอนต้นคลิปแล้วนะครับว่ายังไงก็ตามวัคซีนคือวัคซีนที่ดี ไม่ว่าจะฉีดตัวไหนก็ดีทั้งนั้น เพียงแต่ขอให้ทุกคนคำนึงเฉพาะผลข้างเคียงว่าเรารับได้ในประเด็นของผลข้างเคียงไหน ซึ่งวัคซีนที่มีทั้งหมดมีผลข้างเคียงที่น้อยมากๆ จากประสบการณ์ที่ผมทำงาน แต่แน่นอนล่ะครับ ทุกคนต้องตัดสินใจบนพื้นฐานตัวเอง เพราะตัวเองเป็นคนฉีด ตัวเองเกิดปฏิกิริยาเอง ได้รับผลข้างเคียง แล้วก็ได้รับประโยชน์เองนะครับ ใครมีคำถามถามได้สองช่องทางครับ คือหมอณัฐโภชนาการที่ Facebook นะครับ หรือใน YouTube นะครับ ฝากคำถามหรือติชม หรือข้อเสนอแนะไว้ใน YouTube Doctor Nat Nutrition หรือว่ากินอยู่ดีโดยหมอณัฐนะครับ ขอทุกคนโชคดี สวัสดีครับ